ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวประสบการณ์หลอนที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณซันครับ คุณซันเล่าว่า ผมอยู่จังหวัดขอนแก่นครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ผมหยุดงาน คืนนั้นเพื่อนผมคนหนึ่งมันก็โทรมาชวนผมไปหาอะไรดื่มกัน ผมก็ตกลงไปครับ โดยที่นัดให้เอ็มเพื่อนอีกคนหนึ่งให้ตามไปทีหลังครับ เพราะมันยังไม่เลิกงาน ผมกับเพื่อนคนแรกก็ดื่มกินกันไป จนกระทั่งราวเที่ยงคืนได้ครับ พนักงานร้านก็มาแจ้งว่าจะปิดร้านแล้ว ผมก็เลยโทรไปหาไอ้เอ็มครับ บอกว่าไม่ต้องมาแล้วนะ ร้านจะปิด มันก็โอเคโอเคครับ แต่สักพักมันก็โทรกลับมาหาผมบอกว่า มารับกูกลับบ้านหน่อย ทำกุญแจรถหายว่ะ ผมก็โอเคครับ เตรียมตัวออกจากร้านไปรับมัน แล้วบอกเพื่อนอีกคนให้กลับก่อนเลย ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับไอเอ็มครับ ผมสาบานเลยว่าตอนนั้นไม่ได้เมาครับ เพราะดื่มไปแค่2แก้ว นั่งกินข้าวคุยกันซะส่วนใหญ่ จนขี่มาถึงหน้าหมู่บ้านของไอเอ็มครับ มันจะมีป้อมยามเหมือนหมู่บ้านทั่วไปที่มีอะไรมากั้นไว้ พอขี่ไปถึงครับ ยามก็จะเลื่อนออกให้ ยามจำเพื่อนผมได้ก็เลยทัก เอ้าเอ็ม วันนี้ให้ใครมาส่ง และรถไปไหน ไอเอ็มก็บอกกุญแจหายอ่ะพี่ ก็เอออกันตามปกติครับ และผมก็ขี่เข้ามาต่อ ทางในหมู่บ้านมันจะเป็นทางยาวๆไปเรื่อยๆ มีซอยย่อยให้เลี้ยวเฉพาะทางซ้ายมือ ส่วนทางขวามือจะเป็นป่า มีม้านั่งรอรถบ้าง และมีลูกระนาดแทบตลอดทางครับ ผมขี่ไปได้สักพักก็ไปเจอคนนั่งอยู่ที่ม้านั่ง เป็นผู้หญิงหันข้างให้ ผมก็เลยทักขึ้นมาลอยๆ ใครวะแม่งมานั่งคุยโทรศัพท์คนเดียวดึกๆมืดๆ ยุงไม่กัดตายห่า ยังไม่ทันสิ้นเสียงพูดครับ ไอ้เอ็มมันก็ตีแขนผม แล้วก็บอกว่า เลี้ยวซ้ายนี่แหละ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไร นึกว่ามันกลัวผมขี่เลยซอย พอผมไปส่งเพื่อนถึงหน้าบ้านครับ มันก็ลงจากรถแล้วบอกผมว่า ขี่กลับดีๆนะมึง เจออะไรก็ไม่ต้องไปพูด ไม่ต้องไปสนใจ และผมก็ขี่รถจากบ้านมัน เลี้ยวกลับออกมาทางเดิมที่จะไปป้อมยามนี่แหละ จนขี่มาถึงม้านั่งตัวเดิมครับ แต่ก็ไม่เจอใครแล้ว จังหวะนั้นมันจะมีลูกระนาดพอดี อยู่ๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ารถมันยุบลงแรงกว่าปกติอย่างชัดเจนครับ แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไร จนมาถึงป้อมยาม ยามก็ออกมาเลื่อนที่กั้นให้ ผมก็ยิ้มให้เขา แต่เขากลับไม่มองผม สายตาเขามองเลยผมไปด้านหลังและเหลือกสูงขึ้น ผมก็เลยว่ายามเขามองอะไรวะ พอผมขี่ผ่านป้อมยามไปสักหน่อย ผมก็มองกระจกหลังกลับไปที่ป้อมยามครับ ยังคงเห็นยามมองตามมาที่รถผม และพนมมือไหว้ ผมก็งงสิครับ ไหว้ผมเหรอ มารยาทดีไปไหม ผมขี่ไปจนถึงเซเว่นครับ ก็จอดแวะลงไปซื้อน้ำกิน จังหวะที่ลงจากรถเนี่ย ผมสังเกตเห็นว่ามีรอยเท้าที่เบาะนั่งด้านหลังผมครับ เป็นคราบฝุ่นๆแป้งๆ เป็นรูปเท้าแบบนิ้วโป้ง นิ้วก้อย เป็นลักษณะเท้าชัดมากครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้ รีบปัดออกไปก่อน ตอนนั้นผมก็เริ่มกลัวแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันทำให้ผมเริ่มมั่นใจแล้วว่าผมโดนอะไรบางอย่างตามมา ประกอบกับหมา4ตัวที่หน้าปากซอยบ้านผม ซึ่งผมเนี่ยสนิทกับพวกมันมาก จะเรียกมันตลอดเวลาที่ขี่รถผ่านก่อนเข้าบ้าน แต่ว่าคืนนั้นครับ พวกมันเห็นผมมา มันเห่าแบบจะเป็นจะตายเลย เห่าแบบเหมือนไม่รู้จักกันมาก่อน แต่ที่ทำให้ผมสั่นเลยก็คือ ไอ้โหน่งเนี่ยหมาตัวโปรดของผม มันวิ่งมาเห่าตรงตำแหน่งคนซ้อนครับ เห่าเหมือนมันเห็นอะไร ผมเรียกยังไงมันก็ไม่หยุด ผมเลยรีบบิดสุดชีวิตเข้าบ้าน พอขึ้นบ้านได้ผมก็ไม่อาบน้ำแหละครับ สวดมนต์เข้านอนทันที จนภรรยาผมถามขึ้น ตัวเองสวดมนต์ไหว้พระด้วยเหรอวันนี้ คือปกติเนี่ยครับ ผมไม่เคยสวดมนต์ก่อนนอนเลย ผมก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หลับไปเลยครับ แล้วคืนนั้นผมก็ฝัน ผมฝันแล้วผมลุกขึ้นไปฉี่ที่ห้องน้ำในบ้านผม ด้วยความที่ผมเคยชิน ผมจะเป็นคนไม่ชอบเปิดไฟในห้องน้ำ ไปถึงก็ยืนฉี่เลย ตามปกติแล้วเนี่ย มันจะมีเสียงฉี่เวลามันกระทบน้ำ แต่ว่าคราวนี้เสียงมันเงียบกริบครับ จนตาผมเริ่มมองเห็นเป็นลางๆมีผู้หญิงนั่งที่ชักโครก หน้าตาน่ากลัวมากๆ เธอก็ลุกขึ้นมาชี้หน้าผมครับ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า มึงทักกูทำไม จังหวะนั้นผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ ขนลุกทั้งๆที่เหงื่อไหลเต็มตัว วันนั้นก็จับไข้เลยครับ หลังจากนั้นไม่กี่วัน ไอ้เอ็มมันก็โทรมาหาผม มันถามผมว่า เป็นไงบ้างวะ ยังโอเคไหม ผมก็ถามว่าโอเคเรื่องอะไรวะ มันก็เลยเล่าให้ผมฟังว่า กูขี่รถผ่านป้อมยาม ยามเขามาถามกูว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้าง ยังอยู่ดีไหม กูก็งงถามว่ามีอะไร ยามเลยบอกว่า คืนนั้นเนี่ย หลังจากที่มึงมาส่งกูเสร็จ ตอนที่มึงขี่รถออกไปอะ ยามไม่เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่เบาะหลังมึง เท่านั้นแหละครับ ผมรีบไปวัดทำบุญรดน้ำมนต์ยกใหญ่เลยครับ ต่อไปถ้าเห็นอะไรน่าสงสัยตอนกลางคืนอีก ผมจะไม่กล้าทักอีกแล้วครับ และนี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์หลอนจากคุณซันครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่ส่งมาจากน้องฟางครับ น้องฟางเล่าว่า เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่หนูยังไม่เกิด ยาวมาจนถึงได้อายุ5 ขวบ โดยเรื่องเริ่มจากแม่หนู สมัยก่อนแม่หนูไม่เชื่อเรื่องผีสาง แถมยังชอบท้าทายชอบลบหลู่ มีอยู่คืนหนึ่ง แม่ไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนๆ จนร้านปิด และด้วยความคึกคะนองตามภาษาวัยรุ่นก็ชวนกันไปบางร้างต่อ ไปท้าทายไปลบหลู่สารพัด ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น และก็ไม่ได้เจออะไรเลย จนกระทั่งกลับมาที่บ้าน คืนเดียวนั่นเอง ระหว่างที่แม่กำลังอาบน้ำอยู่ แม่รู้สึกเหมือนมีคนมากระชากผมอย่างแรง จนเซเกือบล้มเลย แม่ก็กลัวนะ แต่ก็ยังคิดว่าเป็นเพ่อเมาก็เลยรีบอาบน้ำเข้านอน แล้วคืนนั้นแม่ก็ฝัน เห็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสะสวย แต่มีสีหน้าโกรธแค้นมากๆเธอมายืนเหยียบท้องของแม่แล้วก็ชี้หน้าพูดว่า กูจะทำให้มึงทรมาน ทำให้มึงเจ็บปวดกว่ากู แล้วเธอก็หายไป จนเวลาผ่านไปหลายวัน แม่ก็เริ่มแพ้ท้องหนู แล้วตลอดเวลาที่แม่ท้องเนี่ย แม่ก็มักจะฝันเห็นผู้หญิงคนเดิม เขามายืนมองอยู่ที่ปลายเตียง ทำสีหน้าแสยะยิ้ม แต่แม่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเพราะก็เป็นแค่ความฝัน จนแม่คลอดหนูออกมา พอหนูโตขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่น่าแปลกก็คือ หนูหน้าตาไม่เหมือนพ่อแม่เลย แต่กลับมีหน้าตาเหมือนผู้หญิงในฝันของแม่ จนแม่ตกใจถึงกับช็อก ส่วนพ่อก็น่าเสียทีเดียว จากนั้นไม่นานพ่อแม่ก็พาหนูไปหาพระ ซึ่งพระท่านได้บอกว่า คนที่รับกรรมน่ะไม่ใช่แม่แต่ว่าเป็นเด็กคนนี้ แม่ก็ยังเล่าอีกว่า หนูน่ะไม่เหมือนเด็กทั่วไป คือจะเงียบนิ่งไม่ค่อยยิ้ม แถมยังมีสายตาดุดันน่ากลัว และมักจะชอบหัวเราะเวลาดูหนังผีหรือว่าดูหนังสยองขวัญ คือหัวเราะเหมือนดูหนังตลก แต่เรื่องที่ทำให้แม่ต้องจำไปตลอดก็คือ ตอนหนูอายุ5 ขวบเนี่ย ขณะที่หนูกำลังนั่งวาดรูปเล่น แม่ก็มาเรียกให้ไปกินข้าว แต่แล้วแม่ก็ต้องตกใจแทบเสียสติ เมื่อได้เห็นสิ่งที่หนูวาดขึ้น รูปที่หนูวาดก็คือรูปของบ้านร้างหลังที่แม่เคยไปท้าทาย แม่ก็รีบถามหนูว่า ทำไมถึงวาดรูปนี้ได้ ไปเอามาจากไหน ตอนนั้นหนูหันไปหาแม่ตาขวาง แววตาน่ากลัวมากๆแล้วก็กระโดดจากเก้าอี้มาบีบคอแม่พร้อมกับพูดว่า กูจะทำให้มึงเจ็บปวด มึงจะต้องทรมาน จากนั้นหนูก็ลุกขึ้นวิ่งไปหยิบมีดปอกผลไม้ แล้วก็เอามากรีดแขนตัวเองซ้ำๆ แล้วก็หัวเราะ พอแม่เห็นแม่ก็เลยรีบเข้ามาห้าม จนแม่ร้องไห้ถึงกับก้มลงกราบแล้วก็พูดว่าขอโทษขอโทษ ถ้าจะทำให้มาทำแม่อย่าทำอะไรลูก จากนั้นพ่อก็เข้ามาเอาสร้อยพระมาห้อยคอให้หนู แล้วหนูก็สลบไปเลย จากนั้นพอหนูได้สติขึ้นมา ที่บ้านคือมีคนกำลังสวดอะไรสักอย่าง ส่วนพ่อกับแม่ก็นั่งพนมมืออยู่ใกล้ๆจากนั้นเขาก็ทำอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นตะกรุดมาวางทาบที่หน้าผากของหนู จากนั้นหนูก็ร้องออกมาเสียงดัง ร้องอยู่สักพักจนฟุบลงไป พอหนูลุกขึ้นมาอีกครั้งเนี่ย ทีนี้เปลี่ยนเลย หน้าตาก็เปลี่ยนไปเหมือนพ่อแม่ นิสัยก็เปลี่ยนไป จากที่ไม่เคยยิ้มก็ยิ้ม คนที่ทำพิธีก็บอกกับพ่อแม่ว่า ให้หมั่นทำบุญและไปขออโหสิกรรมที่เราได้ล่วงเกินเขาไว้ แล้วก็เอาตะกรุดนี้ห้อยคอลูกไว้ตลอด หลังจากวันนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับหนูอีกเลย หนูก็กลายเป็นปกติเหมือนเด็กคนอื่นทั่วไป ถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ ซึ่งแม่หนูก็จำไปจนวันตาย แต่สิ่งที่แม่มาเล่าทั้งหมดนี้หนูบอกเลยว่าหนูจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆและนี่คือเรื่องราวประสบการณ์หลอนจากน้องฟางครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณแมมครับ เรื่องมีว่า ย้อนกลับไปเมื่อตอนเราอายุ 13-14 ปี สมัยนั้นเราเรียนที่กรุงเทพ ทุกวันศุกร์เราจะต้องเอากระเป๋าเสื้อผ้าไปโรงเรียนด้วย เพราะหลังจากเลิกเรียนเนี่ยเราจะนั่งรถจากกรุงเทพไปบ้านย่าที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นแบบนี้ทุกอาทิตย์ วันนั้นเราไปถึงสุพรรณบุรีประมาณ 4-5 โมงเย็น ก็ตามประสาเด็กซน พอไปถึงก็โยนกระเป๋าและคว้าจักรยาน ปั่นไปเล่นน้ำคลองชลประทานกับพวกเพื่อนๆพอโพล้เพล้เราก็ขี่จักรยานกลับบ้าน ระหว่างทางเนี่ย ตรงคอสะพานข้ามคลองชลประทาน เราขี่ลงหลุม ทำให้โซ่จักรยานหลุด บรรยากาศตอนนั้นก็เริ่มมืดละ เราก็ก้มๆเงยๆพยายามใส่โซ่จักรยานเข้าที่ แต่วันนั้นไม่รู้ทำไมมันใส่ยากจัง เราก็มองไปรอบตัว ก็ไม่มีคนเดินหรือว่าขี่รถผ่านมาเลย คิดในใจทำไงดีวะ แล้วก็ก้มหน้าก้มตาใส่โซ่รถจักรยานต่อไป ทีนี้เนี่ย ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ตัดผมหน้าม้าผิวขาว เดินมาจากไหนก็ไม่รู้ มานั่งใกล้ๆและถามเราว่า พี่พี่ รถเป็นอะไร เสียงนั้นทำให้เราตกใจมาก เพราะเมื่อกี้ก็มองไปรอบๆแล้ว คือมันมืดไปหมด ไม่มีบ้านคน มีแต่ป่ายูคา แล้วน้องเขาเนี่ยเข้ามานั่งตอนไหน น้องคนนั้นขยับเข้ามานั่งใกล้ๆเราอีก ตรงล้อหลังของรถจักรยาน ก้มหน้ามองโซ่ในมือเรา จนเราใส่โซ่ได้สำเร็จ เราก็ลุกขึ้นยืนและบอกกับน้องคนนั้นว่า พี่กลับบ้านแล้วนะ แล้วบ้านน้องอยู่ไหนล่ะ ทำไมมาเดินคนเดียวมันมืดแล้ว น้องคนนั้นก็ชี้มือไปที่คลองชลประทาน เราก็เลยคิดว่า บ้านของน้องเขาเนี่ยคงอยู่ฝั่งโน้นละมั้ง แต่มองไปก็ไม่เห็นมีไฟนะ แล้วน้องก็ถามเราว่า พี่ หนูขอไปเที่ยวบ้านพี่ได้ไหม หนูขอไปอยู่ด้วยนะ เราก็ตอบไปว่า ไปไม่ได้ บ้านพี่อยู่กรุงเทพมันไกล นี่พี่มาเที่ยวบ้านย่า เดี๋ยววันอาทิตย์พี่ก็กลับแล้ว แต่น้องผู้หญิงคนนั้นก็ยังบอกว่า นั่นแหละ พี่ไปไหนหนูก็ไปกับพี่นะ เราก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ ย่าของพี่ดุมาก เขาไม่ให้ใครเข้าบ้าน เอาเป็นว่าไว้อาทิตย์หน้าค่อยมาเล่นน้ำกับพวกพี่นะ ไปล่ะ แล้วเราก็ตัดบทขี่จักรยานออกมาเลย แต่ไปได้นิดเดียว เราก็จะหันไปมองหน้าน้องอีกที แต่ว่าพอหันกลับไปเนี่ย น้องเขาหายไปแล้ว เราก็พยายามมองไปรอบๆว่าน้องเขาเดินไปทางไหน แต่มองหายังไงก็ไม่เจอ พอเราขี่จักรยานไปถึงบ้าน เราก็เล่าเรื่องเด็กผู้หญิงคนนั้นให้ย่าเราฟัง แต่ย่าเรากลับเงียบ ไม่ถามอะไรต่อ แค่พยักหน้ารับเท่านั้น จนตอนเช้าย่ามาปลุกเราให้ไปใส่บาตรที่หน้าบ้าน ซึ่งปกติเนี่ยย่าจะไม่เคยเรียก จะปล่อยให้นอนไป ถึงเราจะแปลกใจแต่ก็ไปอาบน้ำเตรียมตัวรอพระ จนมาถึงตอนเที่ยงของวันอาทิตย์ ซึ่งเราจะต้องขึ้นรถกลับไปกรุงเทพ เราหิ้วกระเป๋าเดินไปท่ารถทัวร์ที่ตลาด ซึ่งระยะทางก็ไกลพอสมควร สมัยนั้นไม่มีวินมอเตอร์ไซค์ ต้องเดินเอากระเป๋าบังแดดไปเอง เราเดินมาถึงสะพานข้ามคลองชลประทาน ก็มองไปเห็นคน 4-5 คนและพระสงฆ์หนึ่งรูปกำลังจัดเตรียมกับข้าวขนมข้าวหวานใส่กระทงจุดธูปปัก แล้วเราก็ต้องตกใจ เราไปเห็นรูปภาพใส่กรอบที่วางอยู่ข้างๆเราตาไม่ฝาดแน่นอน มันเป็นรูปของเด็กผู้หญิงคนเมื่อวานนี้ คนที่มาขอตามเราไปเที่ยวบ้าน แล้วในหัวเราก็นึกถึงเสียงน้องที่บอกว่า พี่ไปไหนหนูไปด้วยนะ เท่านั้นแหละ เราหยุดเดิน แล้วก็ตรงเข้าไปถามคนเหล่านั้นว่า ทำอะไรกันอยู่คะ พวกเขาหันมาแล้วบอกเราว่า เมื่อวันก่อนเนี่ย ลูกสาวของเขามาเล่นน้ำที่คลองนี้แล้วจมน้ำตาย ศพไหลมาตามน้ำแล้วก็มาติดอยู่ตรงนี้ เลยต้องมาทำพิธีเชิญวิญญาณกลับบ้าน พอเราได้ยินเท่านั้นแหละ เรายกมือขึ้นไหว้ทันที แล้วก็รีบเดินต่อไปที่ท่ารถทัวร์อย่างไว ตอนที่นั่งรถมาเนี่ยก็คิดตลอดทางว่า น้องคนที่เราคุยด้วยเมื่อวานนี้ไม่ใช่คน พร้อมกับด่าตัวเองในใจ อีบ้า มึงคุยกับผีแล้วเนี่ย แล้วก็คิดอีกว่าถ้าหากว่าตอนนั้นเนี่ย เราตกลงให้น้องเขามาเที่ยวที่บ้านย่าด้วย มันจะเกิดอะไรขึ้น นับตั้งแต่นั้น เวลาไปบ้านย่าที่สุพรรณบุรี เวลาโพล้เพล้เราจะไม่กล้าออกไปเล่นไกลบ้านอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ